นะครับยูทินะครับ แหม่ คนบางคนก็น้อยใจอีกแล้ว ว่า ทำไมจะไม่มีโมเมนต์มาเพิ่มอีก <laughs> ต้องโมเมนต์นะแต่ผมก็ชอบนะก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฝากกันด้วยนะครับ คือ ผมเสียดายผมจำคลิปนั้นไม่ได้ว่าแบบพวกนายอะไรนะประมาณเหมือนกับว่าแบบ โมเมนต์อะไรเนี้ยอ๋อเหมือนกับว่าหมายถึงว่าทั้งยู กะทิเนี่ยนะมาบอกว่าพวกเราอย่าสร้างโมเมนต์นะแต่เห็นทำกันทีไรก็มีโมเมนต์นะแต่ตอนนี้ก็คือเหมือนจะหายๆนะแต่ผมมองว่า คือ ตอนที่ผมไลน์นะแฟนคลับสักคนบอกว่าเนี่ยหายไปอีกแล้วแต่อันนึงที่คุณไม่ต้องข้อสังเกตในเรื่องรู้เวลาซึ่งกันและกันเนี่ยนะมันก็น่าแปลกนะครับ น่าจะมีการคุยกันนะผมค่อนข้างจะเชื่อนั้น นะเพราะฉะนั้นเนี่ยลองเม้นกันมาดูว่า ตกลงเขาคุยกันหรือเปล่านะครับ กด1นะครับ หายไปเนี่ยนะก็คือ สุดท้ายก็คือหายอาจจะมีคุยแต่ว่าก็ไม่ได้อะไรมากนะครับเป็นเพื่อนกันหรืออะไรก็แล้วแต่นะข้อที่1นะหมายถึงไอ้ตอนเนี้ยที่มันไม่ค่อยมีโมเมนต์เนี่ยมันยังไงตกลงคุยกันหรือเปล่า นะครับลองมากดกันเล่นอีกทีนะครับ ข้อที่2ข้อ1ก็คือว่า อาจจะมีคุยแต่ว่าก็ ไม่ได้อะไรมากนะฮะ เป็นในฐานะเพื่อน ข้อที่2นะครับ หายไป ก็เพราะมันไม่ได้มี อีเวนต์ไม่ได้มีอะไร ใช่ไหมครับก็เลยหายไป นะแต่ว่าก็ เขาเรียกว่าไงอ่ะ ก็ ขอโทษครับ พูดจริงนะครับเอาใหม่ งั้นเริ่มแต่หนึ่งนะเพราะมันขัดจังหวะเบอร์นะเบอร์ข้อที่1ก็คือว่า หายไปใช่ไหมครับแต่ว่า ก็คือหายไปก็เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไร เข้าใจปะก็คือเป็นเพื่อนกันนะครับแต่ก็อาจจะมีคุยกันแต่แค่เป็นเพื่อนกันนะครับอันนี้ก็เลยทำให้หายไป นะครับ แต่สุดท้ายนะถ้าคุณไปตีความข้อหนึ่งอะแล้วงานบวชอะหรือว่างานบวชจะไปกันแบบก็เป็นเพื่อนกันเหมือนกันนะเนี่ยผมว่าก็ไม่น่าใช่แต่ไม่เป็นไรเอาข้อหนึ่งไว้เผื่อใครจะคิดถึงตอนนี้จิตตกก็คิดอันนี้ก็ตอบมา ข้อ2ก็คือว่า หายไปก็เพราะว่า มันไม่มีอะไรไง แต่แอบคุยกันอยู่นะคุยบ้างแต่ว่าก็ยังไม่ได้จริงจังมากนะครับก็คืออยู่ในสถานะถึงหายไปแต่มีการคุยนะครับ ก็คือสถานะ 50-50 นะครับข้อ3 มาก 70 ก็คือขั้นต่ำ70นะอาจจะเป็นแฟนกันแล้วหรือว่า อาจจะยังไม่ใช่แต่ว่าก็คุยกันตลอดแล้วก็ รู้เวลาของกันและกันนะแต่ก็ยังไม่อยากเปิดเผยนะฮะผมให้3ข้อพอนะครับผมค่อนข้างเชื่อข้อ3นะ เอาจริงๆค่อนข้างเชื่อ3บางคนบอกอุ้ยอาจารย์เชื่อข้อ3แต่อาจารย์ก็บอกว่าทางบ้านนะเขาก็มีความหวัง อ่ะก็นั่นแหละ <laughs> ก็ ไม่อยากว่า สุดท้ายนะผมก็พูดยากนะผมใช้คำนี้แล้วกันเตียบอกกี้นะผมอะไรอะไรผมก็แก้ด้วยคำว่าเตียบอกกี้นะครับนั่นแหละครับเตียบอกกี้นะครับ นะแล้วก็บอกว่ายูเนี่ยผมอยากให้ผมสั้นแบบนี้นะรอดีนะผมมองนะ แล้วก็ขอแซวนิดนึงนะก็นี่แหละมันมีแต่โมเมนต์ยูทิขึ้นมานะผมอาจจะไปดูมาก่อนหน้านี้เยอะนะก็จะมีขึ้นมาอีกแล้วก็ อะไรอะ ไอ้ที่บอกว่าต่างคนต่างมองตาแล้วมันก็ตัดต่อคลิปมานะโอ้โหแบบ คือมันมีหลายคลิปแต่ผมว่าคลิปนี้มันแปลกดีเดี๋ยวผมเจอแล้วผมจะมานะอีกทีนึงนะก็แบบมันดูเหมือนแบบ feel แบบนี่กันมากเลยนะ อ่ะสุดท้ายนะทิ้งท้ายนะแฟนคลับก็อย่าเพิ่งจิตตกนะ ผมมองว่า มันเหมือนบ้านอยู่บ้านนั้นน่ะ ก็บอกว่าจริงๆไอ้ การที่ฝ่ายหญิงพูดว่าเป็นเพื่อนมันก็ไม่ได้ว่าจะต้องหมายความอย่างนั้นมันอย่าไปตีความแบบ บางทีชอบตีความเชิงลบไปแต่ผมก็มีข้อเสียนะผมชอบตีความเชิงบวกเกินไปไงแต่อย่างน้อยอ่ะถ้าดูจากหลักฐานเอางี้แค่ดูจากหลักฐานนะไปงานบวชอันนี้ผมว่าก็ มีโมเมนต์บวกนะ ตอนช่วงที่ละครแล้วมีโมเมนต์ร่วมกันเยอะมันก็ดูมากกว่าเพื่อน ใช่ไหมครับอาจจะไม่ถึงขั้นเข้มมุกนะแต่ดูองค์ประกอบหลายๆอย่างมันดูหวานกันเหลือเกินนะนั่นแหละอันนี้2อย่างนะหลักฐาน2อย่างนะ หลักฐานข้อที่3รู้เวลากันด้วย นะครับแต่มันก็โอเคไม่ได้หนักแน่นขนาดนั้นแต่พอ3ข้อประกอบกันเนี่ยนะ ผมว่ามันก็มีลุ้นถูกไหมก็คุณดูอย่างเงี้ยการที่เขาจะหายไปนะก็อย่างที่บอกดำดินไงแล้วผมยกตัวอย่างที่ผมเคยพูดไปเสมอไง ฟุตบอลไง ฟุตบอลอ่ะ ยิงกันประตูกันน้อยนะ ใช่ไหมตัดสินผมแพ้ชนะกันนิดเดียวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทียิงแค่ลูกเดียวถูกไหมเพราะงั้นเนี่ย ยังไม่ต้องไปคิดมากนะ ไอ้ช่วงที่เขาแบบ บอลที่กว่าจะโดนสกัดโดนอะไรก็อาจจะเป็นช่วงที่เขาหายไปกันจริงๆการที่เขาไม่โชว์กิจกรรมร่วมกันนะอาจจะเป็นข้อดีไง คนด่าไปแต่ว่ามันก็ไม่ได้กระทบไงเพราะเขาอยู่ในที่ที่แบบ ต่อให้คนด่าเอาง่ายคือเขาอยู่ในบ้านใต้ดินคล้ายๆว่าอยู่ในป้อมค่ายก็ได้เขาอยู่ในประตูเมือง แล้วทหารเคยเห็นนะดูหนังจีนเนี่ยมาร้องตีหน้าค่ายอ่ะก็ทำได้แค่ร้องตีไงถูกป่ะแต่ถ้ายูทีก็เปิดเผยตัวเองก็เท่ากับเหมือนกับเขาอยู่นอกกำแพงเมืองอ่ะโอกาสที่จะโดนโจมตีก็สูงกว่าไงไอ้แค่ร้องด่าหน้าค่ายไม่มีปัญหาไงอันเนี้ยพูดอย่างนี้แล้วก็สบายใจใช่ไหมล่ะนะแฟนยูทีก็นอนหลับฝันดีสบายใจแน่นอนนะฟังงี้นะถ้ามีอะไรอยากเม้นอยากจะเพิ่มเติมอะไรเงี้ยนอกจากเมื่อกี้ที่มาวิเคราะห์1 2 3วันเนี่ยนะก็เม้นมาได้นะครับแล้วผมหรืออยากจะถามอะไรนะบอกเม้นมาบอกอาจารย์ช่วยตอบประเด็นนี้มาใช้คำว่า question ก็ได้หรือว่าอะไรเงี้ยใช้ผมรู้อะแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปช่วยทำคลิปอ่ะช่วยทำคลิปตอบประเด็นนี้หน่อยอ่ะว่ามานะครับ กดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe นะครับสวัสดีครับ